เรามันสกอยเก่าอยู่แล้ว เรามันทำได้ และที่นี่คือ Ark Bar.
So far, very good experience.
<laughs> Okay, you, would you recommend someone to come? No? Okay. สวัสดีค่ะทุกคน Welcome to Mookki Diary Channel วันนี้เราจะไปเที่ยวที่สมุยกันค่ะ ในที่สุดเราก็ได้ไปเที่ยวที่ประเทศไทยแล้ว vlog แรกของเราที่ประเทศไทย ตื่นเต้นมาก ตอนนี้จะบินด้วยสายการบินบางกอกแอร์เวย์สนะคะ เป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงบินตรงไปถึงเกาะเลยนะ เพราะว่าขี้เกียจนั่งลงนั่งเรืออะไรไป เพราะฉะนั้นเราก็จะบินตรงไปที่สมุยเลย Let's go. พร้อมที่จะบินแล้ว
One hour later.
I get the checking.
ทุกคนถึงรีสอร์ทแล้วนะคะ ตอนนี้คือเหนื่อยมากเพราะว่า
Head north, then make a U-turn.
flight เช้ามาก แล้วก็ตอนนี้
Make a U-turn, then turn left.
เดี๋ยวเรา จะพาไปดูรีสอร์ทของเรากัน ตอนนี้เราพักอยู่ที่มิเลียนะคะ ที่เกาะสมุย Let's go. ตอนนี้แฟนฉันกำลังคิดว่านางจะอัปเกรดเป็น ห้องที่
Turn left, then turn left.
แพงกว่านี้ ฉันก็ต้องการเบรกไว้ก่อน แต่ก็อะปีละครั้งตามใจนาง ลองดู ไปดูก่อน จะเริ่มวันแรกด้วยการกินอาหารเช้านะคะ แล้วสรุปแฟนฉันอัปเกรดห้องจริงๆ เดี๋ยวเราจะไปดูห้องกันหลังจากที่เรากินข้าวแล้วก็เขาน่ารักมากเลยนะ เขาให้เรา เขาให้เราอะเข้าห้องก่อนทั้งนั้นที่จริงๆเวลาเช็คอินอะมันเป็นตอนเวลาบ่ายสอง แต่ว่าเขาให้เข้าได้เลย แต่ว่าขอทำความสะอาดนิดนึง อ่ะฉันจะฉันก็ต้องกินก๋วยเตี๋ยวแล้วฉันเป็นคนไทยท่านหนึ่ง จัดมาค่ะ เริ่มต้นวันด้วยก๋วยเตี๋ยวจ้า กินก่อนนะ มาไหม นี่นะคะ เป็นห้องโพลันโอ้สี่วันนี้นอนตรงนี้เลย มันเลิศมากทุกคนนี่เปิดออกมาเป็นสระว่ายน้ำจ้า ดีมากเลยทุกคน นี่ โอ้ my god ห้องน้ำค่ะ จะแช่อ่างก็ได้ เออ สมุยวันแรกมาพักผ่อนก็คือมาพักผ่อนจริงๆ เพราะว่าเมื่อเช้านี้บินไฟเช้ามากตื่นตั้งแต่ตีสามครึ่ง พอมาถึงโชคดีที่โรงแรมให้เช็คอินก่อน เออ พอเช็คอินก่อนเสร็จ ก็เลยนอน <laughs> ตั้งแต่เก้าโมงครึ่งยัน เออบ่ายสองคืนนี้จะหลับไหมล่ะเนี่ย เพราะว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวเราต้องน่าจะมีไป ยังไม่รู้เดี๋ยวตอนนี้จะไปคุยกับทัวร์นะคะ ว่าเขามีทัวร์อะไรให้เราบ้าง เราอยากจะไปเอ่อสองที่เนาะเกาะนางยวนแล้วก็มีเกาะนางยวนแล้วก็อุทยานแห่งชาติอ่างทอง เออ ที่อยากไปสองที่เดี๋ยวเราไปคุยดูว่าเราจะไปไหน โชคดีที่คุณแฟนคือตามใจไม่ได้ว่าแบบมีเงินหรืออะไรนะ แต่หมายถึงว่า คือนางอะเป็นคนที่ไม่ชอบอะไร adventure เออ คือถ้าฉันจะไปเที่ยวกับนางนี่ฉันต้องคิดแล้วคิดอีกนะเธอ ว่าว่าฉันจะไปไหนได้บ้างเออ แต่ว่านางบอกว่าเออตามใจ แต่ว่าถ้าเกิดว่าจะไปตามน้ำอ่ะฉันไม่ลงนะ นางกลัวฉลาม เออ นั่นแหละ โอเค let's go สรุปคุณที่เขาทำทัวร์กลับไปแล้ว ไม่ได้ไปแล้วพรุ่งนี้ขอดูดีๆก่อน เดี๋ยวเอาเป็นวันนี้ก่อน ค่อยว่ากันทุกคน โอเค เดี๋ยววันนี้จะมีไปกินข้าวที่โคโค่แทมนะคะ แล้วก็น่าจะแค่นั้นเลย เดี๋ยวจะหากิจกรรมพรุ่งนี้ดีกว่า จะได้ไปให้มันจบจบ Let's go.
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ครัวบ่อบุตรที่สมุยนะคะ คือตอนแรกจะไปกินข้าวที่ร้านโคโค่แทม แต่ว่าสรุปโคโค่แทมขายแต่อาหารฝรั่งแล้วฉันแบบแฟนฉันก็อยากกินอาหารไทย ฉันก็เลยเออเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเรามากินอาหารไทยก่อนแล้วเราค่อยไป grab drink ที่นั่น บรรยากาศดีมากทุกคนดู ที่ไม่ได้นั่งข้างล่างกันเพราะว่า ฝนตกนะคะ แล้วลมก็ค่อนข้างแรงวันนี้เนี่ย โอ้ยเที่ยวทะเลหน้าฝนก็คือ
We Massaman curry have, fried rice have, you said they don't have.
<laughs> ได้แล้วนะคะ
I start.
น่าอร่อยมากทุกคน กินกัน
อันนี้ก็คือเดินไปดูควงไฟนะที่ร้านโคโค่แทมคือเป็นร้านดังเลยนะ ถ้ามาหลังหนึ่งทุ่มเนี่ยแทบไม่มีที่นั่ง
แล้ว
สรุปฉันก็ไม่มีที่นั่งจริงๆเธอ คือฉันต้องไปนั่งรอที่บาร์แต่ก็ไม่นานเท่าไหร่ก็มีคนลุกพอดี ก็เลยได้ลงไปนั่งนะจ๊ะตรงริมหาด เลย
Where is it?
ทุกคนค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่โคโค่แทม เรากำลังดูกำลังดูเขาควงไฟอยู่ เดี๋ยวให้ดูสิ ก็คือ Good Morning วันที่สอง from สมุยนะคะ วันนี้ก็คือจะไป จะไปไหนวะ จะไปเที่ยวทะเลแล้ว วันนี้จะไป หมู่เกาะอ่างทองนะคะ มาดูกันว่าสมุยปี สองพันยี่สิบห้า จะเป็นยังไง คือมันเช้ามากทุกคนคืองานเช้า ดีนะที่ทำทุกอย่างมาหมดเลย ตอนนี้มาทานข้าวเช้ากันก่อนที่โรงแรม ตอนนี้เราก็กำลังรอขึ้นเรือนะคะทุกคนตื่นเต้นมากเลย เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศแป๊บ เขาบอกวันนี้คลื่นลมทะเลสูง แต่ว่าถ้าไปเรือใหญ่ก็พอได้อยู่ คิดว่าทุกคนในที่นี้น่าจะไปกับเราหมดแหละ เออ
แล้ววันนี้คลื่นลมก็แรงจริงๆ คือนั่งไปกระแทกไปทุกคนไม่ไหว
ตอนนี้เราก็มาถึงเกาะห้องกันแล้วนะคะ สวยมาก อันนี้คือที่ที่เราจะ ดำน้ำก่อน คือไกด์ทุกคนบริการดีมาก เดี๋ยวเราจะลงไป snorkeling กัน Today is Sunday. Sunday. Today is Sunday.
เสียงในหัวนะ คือแฟนฉันมันกลัวฉลาม มันก็เลยไม่กล้ากระโดดลงน้ำเว้ยก็คือพยายามพูดว่ามันไม่มี
ไกด์
นี่ก็ยังกลัวถามหลายรอบมาก
ขอบคุณครับ วันนี้เราก็ไปทัวร์กับลมพระยากันนะจ๊ะ
บอกเลยว่าคือประทับใจมากนะ เสียกับแฟนไปคนละ หนึ่งพันสองร้อย บาทมั้งคือฉันจำไม่ได้แล้วอะแต่ประมาณนี้แหละ
คือโปรแกรมตอนเช้าเนี่ยเราจะไป snorkeling กันสองที่นะ แต่ว่าตัวฉันเนี่ยตั้งใจที่จะไปหมู่เกาะอ่างทอง
อันนี้เขาบอกว่าเรียกว่าเป็นเกาะลิงหรือเปล่าเป็นรูปร่างลักษณะเหมือนลิงจริงๆนะทุกคนเหมือนลิงที่พนมมืออยู่อะ
ประทับใจเพราะว่าเออกัปตันคือค่อนข้างที่จะชำนาญทางนะ
ไกด์ทุกคนบริการดีมากอาหารอร่อย
สถานีถัดไปนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไป hiking กันแบบเบาๆนะอ่ะตอนนี้มาถึงแล้ว
และตอนนี้เราอยู่กันที่
ทะเลในที่หมู่เกาะอ่างทองจ้าคือเป็นสีมรกตแบบนี้เลยนะทุกคนคือสวยมาก
น้ำ
ทางเดินก็ยังไม่ได้ลำบากอะไรมากนะจ๊ะเขาบอกว่าเกาะวัวตาหลับสถานีตัดไปก็คือเดินแบบตุยไปเลยโอเค
แต่เรามาถึงตรงนี้แล้วทุกคน เราต้องไปให้ถึงจุดชมวิว
จุดแลนด์มาร์คไปกันต่อจ้า และตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะจ๊ะเกาะวัวตาหลับแล้วเราก็จะไปที่จุดชมวิวผาจันจรัสเป็นยังไงไปดูพวกเธอเห็นไฮไลท์มาแล้วใช่ไหมล่ะต้นคลิปอ่ะไปดูกัน
Yeah, but you gonna buy me new phone, right? เราจะเดินขึ้นไปจุดชมวิวกันค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่อุทยานแห่งชาติ หมู่เกาะอ่างทองถึงแล้ว จะมาเดินขึ้นไปบนจุดชมวิวกันที่เขาบอกว่ามันสวยมาก แต่น่าจะเหนื่อยมากเช่นกัน โอเค Let's go. Why is this start raining?
Babu, it's from tree.
Okay.
ทุกคนค่ะคือสำหรับเราเราว่ามันก็โอเคนะมันก็คือการ hiking นั่นแหละแต่ว่าก่อนใกล้ๆที่จะถึงจุดชมวิวอ่ะมันค่อนข้างที่จะชันมากนะเออสำหรับเราเราว่าก็โอเคอะเดินขึ้นเดินลงประมาณของเราใช้เวลานานหน่อยนะคะประมาณสองชั่วโมงแต่ว่าถ้าใครที่ไม่ได้เหนื่อยมากเออเป็นสาย hike อยู่แล้วก็ชั่วโมงเดียวก็ถึงแล้วนะ
และนี่ก็คือสิ่งที่ฉันตั้งใจมาสมุยแล้วต้องการมาที่นี่แหละทุกคนแล้วก็มาถึงแล้วนะคะ คือสวยตาแตกมากแบบ Amazing Thailand สุดๆ
So far, very good experience.
Okay, you, would you recommend someone to come? No? Okay. No. วันนี้ก็คือ mission complete นะคะ ถึงแม้ว่าแฟนจะแบบว่าโกรธมากที่กูพามันไป hiking มึง <laughs> มันโกรธกูมาก แต่แต่แต่เขาก็เขาทำเพื่อฉันเนี่ยก็ก็สวยก็อะไร เออนั่นแหละ ไปแล้วค่ะ เจอกันวันถัดไป วันที่สามแล้วนะจ๊ะที่สมุยทุกคน ตอนนี้ก็คือเดี๋ยวเรามาดูวิวกันว่าที่โรงแรมฉันก็คือวิว best แล้ว ไม่ต้องไปไหนเลย แค่ที่โรงแรมก็คือลดแล้วจ้ะ ดู คือแค่วิวโรงแรมก็คือกินขาดแล้วอะตอนนี้เราอยู่กันที่หาดเฉวงนะคะ และที่นี่คือ อาร์ตบาร์แต่ว่าดื่มมากไม่ได้ เพราะพรุ่งนี้เรามีไปเกาะเต่าแต่เช้ามากทำได้แค่มามองชาวบ้านนะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ คือเขาบอกว่าตอนนี้เป็น low season ของเกาะสมุย ก็ low จริงทุกคนดู เออจริงๆคนที่ beach มันมันมันเยอะนะ แต่ว่าด้วยความที่ว่าบาร์มันใหญ่มากเธอ คือถ้าเทียบกับขนาดของบาร์มันไม่เต็มไง ถึงแม้ว่าคนข้างล่างจะเยอะ แต่แบบ มันเหมือนเขามานั่งชิลกันนะเธอ จริงๆมันเป็นผับไง มันน่าจะแน่นกว่านี้ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่หาดเฉวงนะคะ ซึ่งเป็นที่ที่มีตลาดเยอะมากน้อง แต่ว่ามันมัน low season นิดนึงอะฉันไม่ค่อยเห็นใครเดินเลยอะเธอ
You don't know what happen when we do hiking or when we do very hard, yeah? It have accident about this, that's why, yeah? So that's the thing, if you have, let me know before, yeah? And our boat number is boat number.
Good morning วันที่วันที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ของการมาเที่ยวที่สมุยนะคะ วันนี้ก็จะไปเกาะเต่าเกาะนางยวนกัน เดี๋ยวเราจะดูว่าเราจะสามารถเห็นอะไรไหม เพราะว่ามันไม่มีใครถ่ายรูปให้เราหรอก เออ นั่นแหละ เดี๋ยวลงไปลงเรือกัน นี่เราก็มากับทัวร์หลุมพญานะคะ นี่เดี๋ยวเราจะลงเรือละ เมื่อวานไปหมู่เกาะอ่างทองสวยมากประทับใจ
อันนี้ก็คือเป็นจุดดำน้ำที่เกาะเต่านะคะช่วงนี้คือเป็นช่วงหน้าฝนเนาะ
ช่วง
ก็เลยทำให้น้ำเนี่ยค่อนข้างที่จะขุ่นมัวนะ แต่เราก็สามารถเห็นปะการังแล้วก็เห็นปลาหลายตัวอยู่ที่ต่อไปก็คือเราจะไปที่เกาะนางยวนกันค่ะ
และ ก็มาถึงเกาะนางยวนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมันสวยมากทุกคนมันสวยมากโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูกัน ว่าเราจะทำอะไรต่อไปตอนนี้ก็กินข้าวเที่ยงอยู่นะ แล้ววิวก็คือหลักล้านทุกคนดู นี่ แต่ว่าคือมีความเมาเรือหนักมากค่ะ ตอนนี้ ไปกินก่อนนะคะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่เกาะนางยวนค่ะ สวยมาก ดูน้ำทะเล สีใสมาก
และตอนนี้มุกก็จะไป hiking นะคะ เพื่อดูจุดชมวิวที่เกาะนางยวน แต่ว่าอันนี้คือเป็นการ
แต่
hike ที่ไม่ยากมากนะคะ เดินขึ้นไปตามบันไดได้เลยง่ายมากกับประมาณ
ไป
สี่สิบ นาทีนะคะ อันนี้คือพอถึงแล้วเนี่ยต้องปีนหินขึ้นไปแบบนี้นะทุกคนแล้วคนก็คือเยอะมาก
แล้ว
เพื่อที่จะขึ้นมาดูวิววิวนี้ค่ะ
แล้ว สวยมาก และร้อนมากเช่นกันจ้า สวยมาก จริงๆเนาะ สวยมากค่ะ เอาจริงๆไหมสมุยคือที่ สมุยคือที่ แล้วคิดว่าที่มาสองเกาะที่ฉันมา ไม่มีที่ไหนในโลกที่เหมือนบ้านเราเว้ย รถทุกคน น้ำใสมากจ้า จะแช่น้ำเย็นๆ หลังจากไฮกิ้งสวัสดีเดี๋ยวกลับโรงแรมแล้วนะคะ บ๊ายบาย <laughs> เกาะนางยวนสวยจริงๆ เดี๋ยวขึ้นเรือกลับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ตลาดนะคะ ตลาดที่สมุย เดินพอดีว่าขับผ่านไม่แน่ใจว่าเป็นตลาดอะไร แต่คือ ทุกคน ดู นี่แฟนฉันตื่นเต้นมาก ข้าวเหนียวหมูทอดใดๆ ยำรสเด็ดฉันจะเอาไปกินที่ไหนนะเนี่ย
หมูหวานปะ เอาอันนี้รวมกัน
stop แรกเรามาโดนกันที่ ขนมครกค่ะ จ่ายเงินก่อน และ station ที่สองมาต่อด้วยยำจ้า ชิมค่ะน้ำหมูนิ่มกินดิมซัมตอนนี้ก็คือซื้อหลายอย่างมากทุกคนทั้งหอยแครง ทั้งยำแล้วมีแต่ของเผ็ดๆจาล่าแป้ ไปกันต่อจ้า like real one โอ้ยอยากกิน ตำ Fried rice you want?
Chicken, please. Egg.
เอา
Egg fry egg.
เอา egg fried rice ค่ะ เอาพิเศษไข่ จะมาดูกันนะคะทุกคนว่า <laughs> เราจะกินหมดไหม เพราะซื้อเยอะมาก แน่ อันนี้ที่ลูกค้าเปลี่ยนใช่ไหมไม้เดียวอ่ะ ขอบคุณค่ะ ไปกันต่อ เพราะว่าฉันน่ะ เล็งขนมจีนไว้ ที่จริงอยากกิน ที่จริงอ่ะ คืออยากกินส้มตำแต่คิวยาวมาก โอเค นั้น เฮ้ย อยู่นี่ไงเจอละ ร้านขนมจีน เรามาโดนกันที่นี่เลยค่ะ ขนมจีน อืม นี่นะคะ แฟนฉันมาสั่งอะไรเบสิกไง ก็เลยได้แบบไม่ค่อยแจ่ม แล้วมันนั่งกินได้เลย สวัสดีวันที่สี่ที่เกาะสมุยนะคะ ทุกคน เราจะไปขับเจ็ตสกีกันค่ะ อันนี้คือกิจกรรมแรกที่แฟนฉันชอบมากเลยอะตั้งแต่มาเกาะสมุย <laughs> คือนางอยากขับเจ็ตสกีมาสองวันแล้วนะเพิ่งจะมาได้ทำวันสุดท้าย
แล้วเจ็ตสกีเนี่ยก็มีที่หน้าหาดของที่รีสอร์ทเลย
แฟนฉันคือฟินมากแต่สภาพฉันก็แบบว่าโอ้มันกระแทกขนาดนี้เลยนะ เรามันสกอยเก่าอยู่แล้ว เรามันทำได้ มาเลยค่ะ
วันสุดท้ายนะคะเราก็ขอ check out late นะ แล้วโรงแรมก็ใจดีให้ด้วยจะ late ถึงกี่โมงก็ได้ว่ะซ่านเฮ้ยทำไมน่ารักอย่างนี้
แนะนำเลยค่ะมีเลียรีสอร์ทที่เกาะสมุยนะคะ บริการดีมาก แล้วก็อาหารอร่อยนะ วิวที่โรงแรมอ่ะที่จริงก็คือไม่ต้องไปไหนแล้ว ทุกคนมันมันกินขาดแล้วมันสวยมาก ที่วัดใหญ่เกาะซานนะคะ เราพูดชื่อถูกไหม เออ ก็จะเป็นที่สุดท้ายแล้ว เราเราก็จะบอกลาเกาะสมุยไปแล้ว ยังจะบอกว่าสมุยคือควรค่าที่จะมามาก ไม่น่าเชื่อว่าพอมาที่สมุยอะเจอแต่คนไทยที่ทำงานที่โรงแรม แล้วก็คนที่ทำงาน แต่ว่า คนไทยที่มาเที่ยวคือน้อยมาก คือบ้านเราแม่งสวยจริง คือต่างชาติแม่งมาเที่ยวบ้านเรากันแบบ แบบเยอะมากทุกคน โอเค จากกันไปด้วยวิวนี้นะคะ